ออกไปนะไอ้พวกชอบชักว่าว
โอเคนะครับผมกราบสวัสดีนะครับ นี้ผมก็ นะ จะมาทำ แจก minecraft นะครับแจกเกมนะครับ minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า นะครับผมก็นะ ลิงก์ก็ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมก็มาดูส่วนเปลี่ยนไปของตัวเกมนี้กันเลยนะครับ ก็อย่างอื่นนะครับ ขอเบาเสียงแป๊บ นี่ครับผมก็ภาษาครับก็จะไม่มี เป็นไปนะครับผมก็ยังไม่มีภาษาไทยเข้ามาเหมือนเดิม ก็ใช้ตอนนี้ครับ ก็ส่วนต่อไปครับก็ เป็นการ ตั้งค่าครับก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ทำไมผมถึงกลับมาเล่นนะ ผมก็กลับมาแล้วนะครับกลับไปแช่งเก่าๆนะ แล้วก็นะครับ สิ่งที่สำคัญในตัวเกมนี้นะครับผมก็นี่เลยครับ เจ้า นี่นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะลองมาใช้ดูนะครับผมก็จะเป็นลูกคน ครับแต่ว่า skin เรามันจะไม่มีครับผมก็นะ ก็ต้องอดครับ skin เรามันจะไม่มีครับก็ เอา skin ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ย เดี๋ยวเขาเราค่อยดูเลยครับผม เหมือนในคอมเด๊ะๆนะครับผม นะถ้าท่านเคยดูคนเล่นในคอมนะถ้าเขามีผ้าคลุมอ่ะเออ ครับเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู ผมวิ่งให้ดูนะ นะครับ นะ ผ้าคลุมมันบินนะครับผม นะครับถ้าคุณสังเกตดีๆครับ อ่ะ นะครับ นี่ครับผ้าคลุมมันบินครับเหมือนซูเปอร์แมนเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็เกมนี้ผมก็ ชอบมากๆเลยนะครับผมก็ อยากให้มันมี skin ตัวเองเป็นผ้าคลุมนะครับผมก็ จะดีใจมากๆนะครับผมก็ดูแล้วเท่มากเลยนะครับผม จะเป็นตัวสตีฟนะครับผม นะครับเป็นตัวสตีฟนะครับผม สตีฟโรเจอร์นะครับสตีฟโรเจอร์ ซูเปอร์แมนมาแล้ว ซูเปอร์แมนเฮ้อเฮ้อครับนะผ้าคลุมข้างหลัง ก็ประมาณนี้นะครับผมก็นะ แต่เกมนี้ก็สามารถ มันก็ยังเข้าเซิร์ฟไม่ได้ครับเซิร์ฟเขายังไม่ได้อัปเดตมานะครับผม ลองเข้าไปดูนะครับ เซิร์ฟเขาก็ยังไม่อัปเดตนะครับผมก็ รอต่อไปนะครับแล้วก็อัปเดตมาผมก็ ดีใจมากนะครับผม ลิงก์ตัวดาวน์โหลดก็จะ ไว้ด้านล่างครับตัวเต็มครับเหมือนในคอมเด๊ะๆนะครับผมก็ นะ ครับใครที่ชอบนะครับ ที่ของผมนะ ก็ช่วยกดไลค์ครับ ผมก็ทำคลิปให้มัน นะครับมากเยอะมากขึ้นนะครับผมก็นะ ครับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม หนึ่งร้อย นะครับหนึ่ง subscribe นะครับขอบคุณทุกๆคนเลยครับที่ติดตามผมมานะครับก็จะทำคลิปให้มันเยอะมากขึ้นแล้วก็ให้มัน ให้มัน เยอะนะครับให้มันเยอะมากขึ้น ครับก็จะมีหลายหลายตัวเลยครับก็จะมี skin ตัวใหม่เข้ามาด้วยครับ skin ตัวใหม่ แต่ยังไม่มีครับผม ของฟรีครับแต่ได้ ได้จริงครับผมเล่นได้จริง แต่ก็นะครับมีครับ นี่ก็มีครับก็มีหลายรูปเลยทีเดียว นะครับผม ก็ส่วนมากนะครับผมก็จะชอบโกเลมนะครับที่เป็นรูปโกเลม นะครับก็ ครับคลิปนี้นะผมก็นะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะจะทำคลิปให้มันเยอะมากขึ้นนะเพื่อจะ ให้คนติดตามมานะแล้วก็จะทำโปรให้สวยยิ่งขึ้นแล้วก็นะ จะทำอะไรให้มันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ ครับก็ช่วยติดตามผมด้วยครับเพื่อจะเป็นใจผมนั่นเองนะครับผมก็ ขอบคุณครับ มากๆเลยครับก็บ๊ายบายครับผม เย้ บ๊ายบาย ครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมก็ ตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกัน เมื่อ เมื่อคุณต้องการผม